สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิธีการใช้งานโปรแกรม Google Docs นะคะ หรือที่เรียกกันว่า Google Document นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ เข้าใช้งานใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตที่มุมบนขวามือนะคะ เราจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งอยู่ด้านข้างลงชื่อเข้าสู่ระบบและค้นรูปนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ และกดเข้าไปที่คำว่า Drive ค่ะ ค่ะ ในการเข้าใช้ Google Drive หรือ Google Docs นะคะ เราจะต้องมีบัญชี Gmail ก่อนค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปสมัครได้นะคะ สำหรับผู้ที่สมัครแล้วนะคะ ก็ลงชื่อใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าแรกของ Google Drive นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าจะมีเอกสารนะคะ ที่เราอัปโหลด หรือเราได้ทำการจัดพิมพ์ แก้ไข รวมไปถึงเอกสารที่เพื่อนนะคะ ได้แชร์มาให้เราเพื่อที่จะทำงานร่วมกัน จะถูกเก็บไว้ใน Drive ของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถใช้งาน Google Docs ได้อย่างไรค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่าใหม่ค่ะ ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าจะมีให้เราอัปโหลดโฟลเดอร์ อัปโหลดไฟล์นะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ใน Drive ของฉันได้ค่ะ ค่ะ สำหรับ Google Docs นะคะ ก็จะมีโปรแกรมย่อยดังนี้ค่ะ หนึ่ง Google เอกสาร สอง Google Sheet สาม Google Slide สี่ Google Form ห้า Google วาดเขียน หก Google My Map ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีละตัวกันเลยค่ะ ไปที่ Google เอกสารค่ะ ค่ะ สำหรับโปรแกรม Google Docs นะคะ เราจะเห็นว่าหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับ Microsoft Office ที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ทุกอย่างจะทำงานอยู่บนเว็บค่ะ และสามารถทำงานได้ทันทีที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องนะคะ ไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ในการใช้งานเลยค่ะ ซึ่งเมื่อเราเข้าไปที่ Google Docs แล้วนะคะ จะสามารถแก้ไขหรือเปิดอ่านเอกสารได้ทันทีค่ะโดยที่เอกสารจะถูกเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของ Google นะคะ และที่เป็นจุดเด่นของ Google Docs นะคะ คือ นี่ค่ะ การที่เราอัปโหลดเอกสารนะคะ และสามารถที่จะแชร์เอกสารให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อแก้ไขข้อมูล และสามารถให้เห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยกำลังพิมพ์อะไรอยู่นะคะ ผ่านการเชื่อมต่อในระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการส่งอีเมลกลับไปกลับมาเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ Google ได้พัฒนาให้สามารถทำงานเอกสารขณะที่ออฟไลน์ได้ค่ะ และเมื่อออนไลน์นะคะ ระบบก็จะส่งเอกสารที่เราแก้ไขนะคะ ขึ้นไปสู่ระบบทันทีค่ะ ณ เวลาที่เราออนไลน์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการใช้งาน Google เอกสารนะคะ มีวิธีการใช้งานอย่างไร อันดับแรกนะคะ คลิกเข้าไปที่ไฟล์ค่ะ กดเปิดค่ะ ค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Drive ของฉันนะคะ ซึ่งจะเป็นเอกสารที่เราอัปโหลดเข้ามาไว้ใน Drive ของฉันทั้งหมดนะคะ อันนี้จะไม่รวมกับ เอ่อ เอกสารที่เพื่อนแชร์มานะคะ ซึ่งเอกสารที่เพื่อนแชร์มาให้เราจะอยู่ที่แชร์กับฉันค่ะ ก็จะเป็นเอกสารนะคะที่ เอ่อ เพื่อนได้กดแชร์ให้เราเพื่อที่จะทำงานร่วมกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเอกสารติดดาวค่ะ ซึ่งเอกสารติดดาวนะคะ จะเป็นเอกสารที่ เอ่อ สำคัญแล้วเราเนี่ยอยากจะค้นหาได้ง่ายนะคะ ก็สามารถทำเป็นเอกสารติดดาวได้นะคะ เพื่อที่จะค้นหาได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปรายการทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นรายการที่เราอัปโหลดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงรายการที่เพื่อนได้แชร์มาให้เราด้วยค่ะ ต่อไปเป็นการอัปโหลดไฟล์นะคะ ซึ่งเราจะเลือกไฟล์ได้จากคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เดี๋ยวเราอัปโหลดเป็นไฟล์ Word นะคะ กดคลิกและ Open ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นเอกสารที่เราอัปโหลดมานะคะ เราสามารถแก้ไขเอกสารได้เหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ค่ะ คลุมดำนะคะ เปลี่ยนสีตัวอักษรค่ะ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรค่ะ เป็นตัวหนานะคะ หรือว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบอักษรนะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word เลยค่ะ และอย่างที่เราบอกไปตอนแรกนะคะว่าจุดเด่นของโปรแกรม Google Docs เนี่ย ก็คือเราสามารถแชร์เอกสารให้กับเพื่อนได้นะคะ เพื่อนก็จะสามารถเห็นเอกสารของเราและร่วมกันแก้ไขได้ค่ะ และเมื่อการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์จะบันทึกอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเรามากดแชร์นะคะให้กับเพื่อนกันค่ะ ค่ะ ในการแชร์นะคะ เราก็ป้อนชื่อหรือที่อยู่อีเมลของเพื่อนได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็สามารถส่งให้ทีละหลายๆคนได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราสามารถเพิ่มบันทึกนะคะ เพื่อที่จะบอกเพื่อนได้นะคะว่าเราส่งเอกสารอะไรไป มีหัวข้ออย่างไร หรือว่าสำคัญอย่างไรค่ะ กดส่งได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะขึ้นว่าแชร์แล้วกับหนึ่งคนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเอกสารที่เราอัปโหลดมาล่าสุดนะคะ ก็คือตัวที่เราอัปโหลดเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู Google Sheet ค่ะ หรือที่เราเรียกว่า Google Spreadsheet นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันนะคะ Google Spreadsheet นะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกับ Microsoft Excel นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถอัปโหลดไฟล์นะคะ เหมือนกับที่เราทำ Google เอกสารเมื่อสักครู่ค่ะ สามารถแก้ไขแสดงหรือแทรกเป็นไฟล์ต่างๆได้นะคะ จะเหมือนกับ Google เอกสารที่เราทำไปเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วก็สามารถกดแชร์ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Google Slide ค่ะ ค่ะ แล้ว Google Slide นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ Microsoft PowerPoint นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าจะมีงานนำเสนอนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดที่เราได้จัดทำค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ค่ะ Google Slide นะคะ หรือ เอ่อ เป็นเหมือน PowerPoint นะคะ เราก็สามารถจัดทำไฟล์ สามารถเลือกธีมได้นะคะ มีธีมสวยๆให้เราเลือกเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ คลิกตกลงค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ธีมสวยๆนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นงานนำเสนอของเราได้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เห็นไหมคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในไดรฟ์ก็คือเมื่อเราพิมพ์เสร็จนะคะ มันจะบันทึกอัตโนมัติค่ะ ค่ะ เราก็สามารถแทรกรูปภาพได้นะคะ เหมือนกับ Google เอกสารที่เราได้ทำค่ะ แล้วก็สามารถกดแชร์ได้ เหมือนกันค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ งานที่เราได้จัดทำเมื่อสักครู่นะคะ ก็มาอยู่ในงานนำเสนอนำเสนอล่าสุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอวิธีการใช้งานโปรแกรม Google Drive นะคะ เบื้องต้นนะคะก็จบลงแล้วนะคะ ซึ่งทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ที่รับฟังทุกท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ซึ่งทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยอยากจะบอกว่านะคะโปรแกรม Google Docs เนี่ยสามารถเข้าใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากนะคะในการทำงานค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ